ตั้งโลดกระแทกศัตรูได้ถ้าศัตรูเกิด
ไหนกดอะไรกด3อะนะ ไหนแล้วไงต่อ
เราไปท่าเรือก่อนไหมไปท่าเรือก่อนไหม
แล้วหนึ่งทำอะไรได้ ปล่อยโดน อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อรีแพร์
ท่าเรือ
คิมิโต ซาเกเบ โมฮิคารินิโมเอรุ โฮชิกาอารุนารา มาแล้วไอ้ กดอะไรขึ้นกระแทกนะ
เราเก็บของแล้วเราไปต่อนั่นเลยโก้ โอ้นั่นเครื่องใครอ่ะ
โอ้ความกับด่านนี้เฮ้ยอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น
นี่แท่นขุด
ทั้งคนอยู่ไหน
เนี่ยมาด้านนี้ไมโก้
ควรเอาไปกับนายใช่แทฟิก้าเปล่า
มานาหมดเฮ้ยเอเนจีหมด
เฮ้ย มีสปิน
นู่นตัวบอสอยู่นู่นนะหัวกะโหลก หมดยังวะ
ยังตัวโหลดบนหัว
กูจะได้ซัดตัวโหดเนี่ย โอเค เก็บของแล้วก็จากไป
อ๋ออยู่ไหนอะ
นี่ของพี่นี่ที่ตัวเนี่ยเอ้ยเพื่อนสเตโก้จะตายแล้ว
โอ้ไม่นะไปเร็ว
เพื่อนโดนตี้อื่นเลด
เพื่อนไปไหนเพื่อนตายแล้วเหรอ
เพื่อนโดนตี้อื่นเลด
กูหาเพื่อนไม่เจอ
ไม่แน่ใจเพื่อนไปไหนอะ ไม่ได้ไม่ใช่ตี้อื่นว่ะเป็นแค่บอท มันแค่พยายามตีแท่น
กูยังหาเพื่อนไม่เจอเลย
ตีแท่นจนเลื่อนน้อยๆมั้ง
เพื่อนอยู่ไหน
แผนที่อะแผนที่อะ
ดูไม่ออก
มึงอยู่กลางวงมึงถอยออกมาถอยมาทางกูเลยเพื่อนอยู่น่านน้ำ
เออกูเจอแล้วนะยิงมันเดี๋ยวกู
โอเคไปเก็บของ
ดูเลือดเพื่อนอยู่
โหของดีมาก ไปรอเอ็กแซทีหลังเลยปะ
ออกไปอยากให้นี่ก่อนไปไหนต่อ
ตรงนั้นนะ กดตัว M แล้วกดมอม้า มาใช้นี่ได้
อะไรนะ กดเอแล้วกดมาม้าไม่แหกอ่ะ นั่นยาเหรอ
เฮ้ยลำเลียงคนคือดีไม่ดีวะ บอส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  ต้องโยนของขาวเก็บของฟ้าของม่วงนะ แล้วพวกเรา มาเป็นสามมุมเข้ามากลาง คิดว่าปลอดภัยสุดน่าจะเป็น
この場所に行こう。
ไม่ปลอดภัยแน่นอนเรามีของม่วงแล้วชิ้นหนึ่ง คืออะไรวะ Module glider module โอ้โห ราคาสูง พายุพัดกำลังมาอีก15
ไปไหน
วิ ตรงนี้มีอะไรให้ฟาร์มไหม
ไม่รู้เลย
นั่นนะเขื่อน นั่นนะหน้าเขื่อน
ไม่อะไร
ทีมเหรอวะที่มันวิ่งอยู่ในน้ำ บอทเหรอวะ
น่ะ รู้สึกต้องไปดูด้วยตัวเอง
นั่นมีไอเทมตกพื้นแล้วมีการตบกันเหรอ
ช่วงหน่อยไปเอ้ยตกกระโหลกมาแล้ว เฮ้ยเร็วง่วงนอนชิบหายเลย
มันง่ายขนาดนั้นเลยฮะ
มันยิงบอทโง่มันไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่
ของสองชิ้นเลยเหรอ มีที่เติมกระสุนอยู่ข้างล่าง มียานลำเลียงคนมา
โว้โว้
เลด
ข้างหลัง โอ้ โดนศัตรูโจมตี
เฮ้ยมีฟอลคอนศัตรูอ่ะ
โอ้กูโดนยิงจากข้างหลังแบบกระจุยเลย นั่นเหรอ
บวกกับศัตรูแล้วตรงนี้
หนีไปแล้วกูยิงหนีไปแล้วเฮ้ยศัตรูอ่ะศัตรูอยู่ข้างหน้าข้างหน้าผานี่เอง มันกำลังยิงบอสอยู่
เทมมันใส่บอสไม่ได้เราออก
ฟอลคอน
มันมากด skill ใส่กูสกายไรเดอร์
มันเจอแล้วมันเจอแล้ว
สกายไรเดอร์อัดดิ
ล่วง
ล่วงหนึ่ง
ล่วงสอง
เดี๋ยว บอสช่างมันก่อนบอสตีเบา
นั่นสเตอริโอของศัตรูกูอะไรเข้าไป
อ๋อจุดนัดพบมาอยู่ตรงนี้
ฆ่าแล้วกูฆ่าสามแล้ว
กูจะตั้งโดยที่ ข้างหลังเป็น
งงเลยเกิดว่าอะไรขึ้น แต่รู้คือกูได้ปืนอ่ะดีอยู่
คนจะมาเรื่อยๆ
ロックオンした目標がいます。
ซึ่ง
อืม
ดูดิ จะได้ส่งตัวเปล่าเพราะว่าอยู่ใกล้พอดีเลย30 วิถ้าคนมามันก็น่าจะ power หมดแล้วก็มาไม่ทันกัน เพื่อนเราอยู่โคตรแหลม เก็บของจากศัตรูอยู่แน่เลยใช่ไหม
ไม่รู้สิสอง
แต่กูปาทั้งตัวแล้วอะม่วง1 ชิ้น
เออกูดูสีไม่ออกกูเลยไม่รู้ว่าคืออะไรเอ้ยมันจะลงมาแล้วไอ้ ว้าว
เข้าไปก่อนเลยเข้าได้เข้าไปก่อนเลย
脱出地点 A が起動しました。脱出に成功しました。
เย้
อ๋ อ
exact home match max ไอ้พวกนั้นมันคือมันดักฆ่าดักไว้ให้คนผ่าน ไม่ต้องตึงระดับหนึ่งอะ นี่อะไรเนี่ยออกมา
ออกมาเอ้ยเหี้ยโอ้โห
โอ
เอ้ย3 คิว
้ ดู damage
โอ้โห
โอ้โห
ใส่ฮิวครับใส่ฮิว
เพื่อน damage 1,700,000สเตโก้ กูนี่ damage ใกล้เคียงกับเองอะ
เออกู damage 120,000สำหรับเม็ดนะเว้ย
แต่โก้มีซ่อมแซม
กูมีค่า 3 ตัว
โอ้โก้กำจัด 3 เลยเหรอ
เออกูคิว 3ตัวเลยู
ก จอแล้วกูกด skill อัดโต้งโต้งโต้งให้มันเหลือน้อยแล้วมันวิ่งหนี
เออได้ของโอ้
โอ้ปิดไปพอดี
เฮียกูเหรอ ได้อะไรวะ
แล้ว item เอามาทำอะไรได้วะเดี๋ยวอยากรู้เนี่ย
ไม่รู้
เป็นสัญญาณนะสติ๊กเกอร์ปลดล็อกฟูด
ได้ mission token มา77
77กับอัน
ช่วยไหมเนี่ย เปลี่ยนของได้ไหม
แต่ซึ่งการต่อสู้ในแมทแม็ก อยากอัปเกรดของเนี่ยอัปเกรดยังไงเนี่ยอ๋อนี่ไงโอ้โห ได้แร่ได้ปืนสไน
โอ้โห supply obtain ได้นู่นได้นี่แล้วไงต่อ
โมดูลไกเดอร์ สีม่วงอ่ะ ได้จากไอ้บอสนั่นน่ะ
ไหนดูดิ
เจ็ดทาสีสองวันหลังโยนทาสีทิ้ง
Rapid Fire Plasma Cross Energy Damage คือ Point Can use แล้วไงต่อ
เอ้ย ตลาดแมทริกขาย240อันนี้ 30อันนี้20ไปช่องเก็บของนี้ใส่ได้ไหม
งงว่ะ งงอ่ะไม่เป็นไรเลย
เปิด ต้องเอาไปวิจัย ถ้าวิจัยครบ3อันก็จะไอ้นี่เหรอ แล้วมีการขาย กล่องมัดชั้นเลือดเราต้องเปิดแล้วแหละต้องลองเปิด
เป็นไรอ่ะ
หนึ่งชิ้นหน่อยเด้ เปิดกล่องมอด ไม่ได้อะไร คือเอามาใส่ โลหะผสม คืออะไรวะ เอาไปดูดิ โครง defense ต่อกระสุนเพิ่ม 3.8 แต่รับการซ่อมแซมน้อยลงมันดีหรือไม่ดีวะมีโอ้โห ขาว ไม่มีงั้นเปิด7อันเลย เปิดหมดเลย เหลว ตู้พลังงานอากาศ มันค่อนข้าง ดีเลย์ 7% แต่ delay โจมตีเพิ่ม 1.1% มันคือของที่แบบค่อนข้างไอ้นี่นะ เอาไปเน้นเป็นด้านๆ ถ้าขายทำไง ตลาดเมทริก เยี่ยมสไตล์ทั้งหมด ประมูลตั้งขาย อ๋อต้องกดคำว่าขายก่อนถึงเลือกได้ โอ้มีสัญญาณจรวดขนส่งที่แบบการันตี ไปเช็คราคาก่อนสิว่ามันเท่าไหร่อย่าไปเชื่อระบบ Aerodynamic Module 4โอ้เครื่องแต่งกายก็มีขายด้วย คิวกันอยู่240ราคาไหนขายไปเลย ว่าอนาคตราคาลง 50แดง50แดงทำอะไรได้50แดงทำอะไรได้ไอ้ตลาดไม่ได้ใช้สกุลนี้ โลจิสติกคือแคชช็อป 15,000 15,000แดงซื้อ ฮีโร่ ข้างในได้ Ultra Heavy Attack Support ไลเบอร์ แจก16กา กินอาวุธ สุ่ม อัปเกรดบาร์ที่ฐานอัปเกรดยิมที่ฐาน พยายามขายเป็น skin ฮัลโหลโก้อยู่ปะ โก้ไม่พูดอะไรเลย
อืม อยู่ไออยู่
แล้วโก้ไลฟ์เฉยๆทำอะไรอยู่อ่ะกินข้าว
นอนหลับอยู่เออหลับอยู่เพื่อน
แบบเดียว
เรารอนายอ่ะเราเห็นนายกำลังแบบจะขอกูเลยหลับรอ
ไม่ถ้านาย ready แล้วก็จะไอ้นี่เลยไง
เล่นอะไรอ่ะ ชื่อง่วงว่ะไอ
ไลเรน
โอ้ กูขอไป
จะได้ตื่น
กูขอพักผ่อนหน่อยเลยแป๊บนึงนะ
งั้นไปงีบดิเองไปงีบ
เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเออเดี๋ยวง่วงว่ะ
ตอนเย็นค่อยว่ากัน
พักก่อนพักก่อนพักก่อน ง่วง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 